สวัสดีค่ะพี่น้องอ่าอีกแล้วพี่น้องที่ไปจะไปนั่งช่วงเดินทางไปเหตุงานเด้อท่านผู้ชมเด้อ <laughs> วันนี้วันนี้จัดเต็มนะจังหน่อยพี่น้อง <laughs> Happy Day นะคะมื้อนี้บ่มีวันพิเศษนะพี่น้องเด้อเป็นวันที่ Happy Day ซื่อๆดอก Happy Day ก็หมายถึงมื้อที่ happy happy เด้อพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้อากาศดีพี่น้องก็สดชื่นนะจังหน่อยเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งไหล บ่ได้หดผักก็เลยออกแต่เช้าเนี่ยจักหน่อยมื้อนี้ เหตุงานวนไปคือเก่าท่านผู้ชม Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang เด้อพี่น้องก็สิมีเทิงกินเทิงร้อง เทิงไปตกปลาเทิงเฮ็ดงานนะพี่น้องเด้อสุอย่างพี่น้อง บ่ได้อวดได้โอ้ดอกท่านผู้ชมเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใดคนอยู่เมืองนอก อเมริกาพี่น้อง คือบ้านเฮานี่ล่ะ ตอนนี้ก็คือเอ่อคือเมืองไทยเด้อพี่น้องอากาศดี อากาศในรถเดี๋ยวนี้เจ็ดสิบสองเอ่อฟาเรนไฮต์เด้อพี่น้อง เอ่อบ่ฮู้ว่าบ้านเฮาเท่าใดยี่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ล่ะให้ให้เดาเด้อ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ล่ะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าบ้านเฮานี่ล่ะคิดว่า คาดว่า คน อยู่เมืองนอก อยากสิบอกว่าคือฮอดแฮงอ้อมกบใส่ผักกะแยงอ้อมเศร้าอ้อมแลงคือสิมีแหงหัวใจ เฮ็ดจังได้ สิได้ ขึ้นเมื่อบ้าน เฮา ถ้าโควิดเศร้าจากยามใดสิได้พบพ้อ ก้าวขาออกจากบ้าน มันก็จอบอยู่พะวอพะวอจากยามใดนอ สิได้ ขึ้นเมื่อบ้าน เฮา เพลงออมกบใส่ผักกะแยงนะพี่น้องเด้อท่านจบแล้วพี่น้องข้างโคกอยู่ เอาที่สบายใจพี่น้องซ่อมข้อนี่จังหน่อย เวลาเดินทางไปจากบ้านไปที่ทำงานก็ประมาณสิบนาทีพี่น้องเจ็ดนาทีสิบนาทีประมาณบ่ถึง งานก็มีพอได้เฮ็ดอยู่ท่านผู้ชม มาเรื่อยๆหมู่บ้านนี่บ่ได้นั่งคือกัน สองคนเปลี่ยนกันลุกเอา อยู่เมืองนอกทุกคนต้องขับรถเป็นนะคะ ต้องมีรถกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งสิสะดวกไปไสมาไสสำหรับผู้ที่อยู่ในเมืองก็บ่มีก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะ ไปรถเมล์ก็ได้ ผู้อยู่ในเมืองแต่ข้อยมันบ่ได้อยู่ในเมือง ในเมืองก็จริงพี่น้องที่ว่ามันก็บ่ได้เอ่อว่าสิมีรถแล่นผ่านทุกทุกเส้นเนาะ รถเมล์มันก็ไปทุกเอ่อไปเฉพาะหม้องจุดสำคัญสำคัญในเมืองจั่งซี้นะ เวลาเฒ่ามากก็ขึ้นบ่ได้คือเก่ารถเมล์ลำบากพี่น้องไปรถเมล์ลำบากยามป่วยมาสิไปจั่งใดรถเมล์เนาะแม่นบ่ไปหาหมงหาหมอ รถอยู่นี่แพงถามว่าแพงบ่บ่แพงนะพี่น้อง รถบ่แพงแต่ว่าประกันมันก็แพงอยู่ ประกันเอ่อรู้สึกว่าเท่าใดวะเดือนละร้อยของข้อยสิเดือนละร้อยดอกร้อยหนึ่งก็ประมาณสามพันนะพี่น้องเด้อเดือนละสามพันบาทเดือนละร้อยปีหนึ่งก็พันสองรถคันหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นกว่าสี่หมื่นคันพวกเอ่ออะไรดีล้อดีก็สี่หมื่นขึ้นนะพี่น้องสี่หมื่นเหรียญสามสี่สิบสองแสนก็บอก no สี่หมื่นเออเกือบล้านแล้วเนาะหลายแสนอุ้ยสีปากไม่อยากปากเลยพี่น้องเอ้ยเลิศพี่น้องเลิศลูกค้าก็สิถามว่า after work มีปาร์ตี้อยู่สิว่า <laughs> ลูกค้ากันบ่เห็นกันเห็นใจดอกไม้สิจังซี่ว่าเพราะว่าปกติแล้วสิบ่แต่งตัวจังซี่นะสิใส่เป็นเดรสนะอันนี้ใส่เป็นกางเกงขาเพียงกึ่งแข้งคือแกนมานี่แหมแล้วก็ใส่เสื้อสีมะยมมะย่วยได้ไงวันนี้วันนี้ผิดหูผิดตาเด้วันนี้ลูกค้าสิงงมีปาร์ตี้บ่ after work ตัว <laughs> บ่มื้อนี้ข้อย happy ซื่อดอกข้อยแต่ง <laughs> ปกติข้อยแต่งวันวันหยุดข้อยสิแต่งซี้ล่ะสิว่ามื้อใดทำงานลูกค้าบ่ค่อยสิเห็นลุคนี้ลูกค้าสิเห็นลุคแบบว่าเอาผมหม้องนี้แล้วก็มัดขึ้นแล้วก็ใส่เสื้อเป็นเดรสหรือบ่ก็เป็นกางเกงขายาวหน่อยหนึ่งซี้นะส่วนมากสิใส่เดรสใส่กระโปรงสุดแซกนะพี่น้องส่วนมากเป็นงานเขาสิเห็นลุคนั้นนะลุคจั่งซี้สิเป็นติ๊งต๊องแหน่จักหน่อยสำหรับลูกค้าที่เห็นนะ <laughs> <laughs> เขาละ <laughs> ลูกค้ากันที่สนิทกันแน่จริงก็ she always เขาแต่งตัวแบบนี้แหละเขาเอ่ออ่าดูดีตลอดว่าลูกค้านะลูกค้าบางคนเนาะดูดีตลอดนะส่วนเสียผ้าเขารองเท้าเขาส่วนมากสิย่องรองเท้าด้วยพี่น้องนะ <laughs> เกิบ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ลูกค้านี่เอ้ยสิแน่มันเกิบอะโอ้ยก็อยากใส่ได้คือเจ้าเลยว่าแต่เอ่อต้องใส่แต่ส่วนสูงนี่มายามใดเพิ่นพากันว่ากันเจ้าคือใส่ได้มันมันเป็นปกติเลยล่ะว่าซั่นเราค่อยใส่ทุกมื้อมันก็ได้ใส่ได้ก็ใส่ได้ยี่ห้อเดียวเลยพี่น้องไมโครของไมโครมันอ่าพื้นมันแข็งๆนี่แต่ว่ามันมันบ่ปวดขาเวลาใส่แล้วมันสิบ่ปวดขาจังซี่นะก็ใส่ง่ายก็ใส่ใส่ซุมื้อเนาะมันก็บ่ปวดมื้อใดบ่ใส่ก็ลองบ่ใส่จักเอ่อจักสองอาทิตย์นี่ประมาณเอ่อสิเป็นอ่าตึงๆอ่าขาแข็งขาแข็งเป็นตึงๆใส่ขึ้นมันผันมีแฮงยาวโลดจังซี่นะเป็นจั่งซั้นมันอันมันชินแล้วคือว่าล่ะโอ้ยนั่นคือขี่รถงามสปอร์ตเปิดประทุนอย่างดีมาคนมีตังค์นะพี่น้องบ่มีตังค์ก็ซื้อได้อพี่น้องคน <laughs> คนมัก <laughs> ก็เงินเหลือใส่แล้วบ่าพวกอ่าพวกที่อั่นเซาเฮ็ดงานแล้วก็จะวืดเงินก็จะก็ enjoy life ธรรมดาหม้องจอดรถข่อยว่างแล้วพี่น้อง มันย้ายหนีแล้วพวกเอ่อพวกที่มาเฮ็ดเอ่อการเมืองซุมการเมืองใหญ่จอดมาบ่มีหม้องเอ่อจอดรถน่ะ มาแต่ละจังหวัดนี่มาประชุมกันนั่นเองโอเคพี่น้องฮอดแล้วใช้เวลาประมาณแปดนาทีแล้วพี่น้องโอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายปูนๆ